ชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกัน ความสุขของคนเราก็ไม่เหมือนกัน วันนี้เรามาดูกันว่า ถ้าเรามีเงิน 500 บาท พวกเราจะไปได้ไกลและมีความสุขได้มากแค่ไหน ก่อนเดินทางเราต้องเติมน้ำมันกันก่อน 100 บาทแรกของเราหมดไปกับค่าน้ำมัน เป้าหมายแรกของเราในวันนี้ วัดบางเหลียง ถึงเป้าหมายที่แรกของเราในวันนี้ วัดบางเหลียง หรือวัดราชอุปถัมภ์ก่อนอื่นเราต้องไหว้พระกันก่อน ภายในวัดก็มีร้านกาแฟให้เราได้ดื่มได้กินกันด้วยครับสำหรับกาแฟที่นี่เป็นกาแฟสด นั่งจิบกาแฟไปดูธรรมชาติไปบรรยากาศเข้ากันดีสำหรับตอนนี้เราหมดไปอีก 40 บาทสำหรับค่ากาแฟสด เราก็พร้อมเดินทางไปยังเป้าหมายต่อไป จุดที่ 2 ของเราในวันนี้ที่เราจะไปกัน น้ำตกเต่าทอง มาจนถึงอำเภอทับปุด เราก็ไปตามเส้นทางทับปุดพังงา จนถึงอบต.บ่อแสน เราก็กลับรถ เราก็จะเห็นทางเข้าน้ำตกเต่าทองอยู่ทางด้านซ้ายมือของเรา ขับรถเข้ามาไม่นาน เราก็จะถึงน้ำตกเต่าทอง จากที่เราขับรถกันมากับบรรยากาศร้อนๆ เรามาถึงน้ำตก เราก็จะได้สัมผัสบรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายของธรรมชาติ สายน้ำต้นไม้ ละอองน้ำช่วยให้เราสดชื่นได้ขึ้นเยอะเลยเราใช้เวลากับน้ำตกที่นี่สักพัก เราก็พร้อมจะออกเดินทางไปยังจุดต่อไป แต่ก่อนอื่น เราต้องหาอะไรกินกันก่อน เพราะเราเริ่มหิวกันแล้วครับ มื้อนี้ผมหมดไปอีก 50 บาท กับน้ำเปล่า1แก้ว อิ่มครับ ชายทะเลบ้านบางผัด เราคิดไว้ว่า จุดนี้จะเป็นจุดสุดท้ายสำหรับการเดินทางของเราในวันนี้ ระหว่างทางเราได้แวะซื้อน้ำเปล่าไปอีก1ขวด บรรยากาศสองข้างทางเต็มไปด้วยชุมชนเล็กๆ และวิวธรรมชาติที่สวยงาม เรามาถึงชายทะเลบ้านบางผัด ตามเป้าหมายเลยครับ ตอนนี้คนไม่ค่อยเยอะ แต่บรรยากาศและวิวสวยดีครับ เราเจอเด็กน้อย2คน จับปูเล่นกันอยู่ริมทะเล เราเลยขอถ่ายสักหน่อย ใช้เวลาที่นี่สักพักหนึ่งจนพระอาทิตย์ตก เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ เราออกเดินทางมาจากชายทะเลบ้านบางผัด สรุปวันนี้พวกเราได้เที่ยวกันถึง 3 สถานที่เลยนะครับ มีทั้งวัด มีทั้งน้ำตก มีทั้งทะเล มีครบทุกบรรยากาศ สำหรับทริปนี้ ผมมีเหลือตั้ง 200 บาทเลยนะครับ อ้อ ผมลืมบอกไป อีก 50 บาท ผมแวะซื้อขนมก่อนกลับบ้าน มันก็เลยเหลือ 200 บาท นี่แหละครับชีวิตคนเรา มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองมี พอใจกับสิ่งที่เรามี เราไม่จำเป็นต้องหรูหรา เราไม่ได้ขับรถตากแอร์ ไม่ได้กินของหรูหราแพงๆ เราก็มีความสุขได้ในแบบฉบับของตัวเราเอง เป็นตัวของเราเอง แบบของเราเอง และเราจะรู้จักกับคำว่าความสุขในแบบตัวของเราเอง ขอบคุณครับ